สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน วันนี้ตอนเย็นนะคะ อยู่ที่บ้านพักครูนะคะ น้องแมวกินอาหารค่ะพี่น้อง เอากินลูกกินลูกกิน กินอาหารแล้วจะได้ไปนอนลูก กินอาหารเลยลูกแม่จะได้ไปนอนนะครับ กินเลยลูกกินเลย นี่ค่ะพี่น้อง กินดีอยู่ด้วยค่ะ หัวอาหารสูตรใหม่ น้องแมวก็จะกินดีอยู่ เจ้ากวางทอง เจ้าทองเทา เจ้าทองสี่พัน อันนี้ก็เจ้า ทองกวาวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ โน่นอีกตัวหนึ่งเจ้าทองดำนอนอยู่นั่นนะพี่น้อง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ครูคำพันธุ์มีคลิปวิดีโอน้องแมวมาฝากสวยๆ หนูไปกินทางโน้นดีกว่าลูก แต่หันก้นให้กับผู้ชม โอเค โอเค เดี๋ยวไม่สุภาพลูกจ๋า อิ่มยังครับ อิ่มยังครับ โอ้ย อิ่มแล้วก็มานอนตักแม่อะ นอนเลยลูกจ๋า เอาที่สบายใจเลยนะครับ เอาที่สบายใจเลยนะครับ ลูกแม่ แมวก็ชอบให้เราดูแลนะคะ เขาจะชอบมานอนตัก เป็นตาฮักค่ะพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็ไปนั่งเล่น โอ้ย เป็นไรลูกแม่จ๋า เจ้า ทองสี่พันค่ะพี่น้อง เนาะ มันกินทางนี้ อุ๊บ กินทางนี้ลูก กินทางนี้ อ่ะ กินได้ กระบะใหญ่เลย แม่เอาให้กระบะใหญ่เลย เอาเร็วเร็วเร็วนี่ เอา กิน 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 นี่เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย หันก้นให้ผู้ชมไม่ได้หรอกลูก เราต้องมีมารยาทนะครับ เอาไปกินใหม่ไปลูกปะ คนเก่งของแม่ปะ เอา หนูจะกินท่าไหนก็ไปกินได้เลยไปลูกปะ ไปกิน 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 ไปกินอีก กินอีก กินอีก เอาที่สบายใจเลยลูก กินแล้วจะได้ไปนอนลูก ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าแล้ว 2 ทุ่มกว่าแล้ว อันนี้ก็จะทองดำค่ะพี่น้อง ทองดำกำลังกินหัวอาหาร จะไปไหนลูกแม่ไปกินข้าวไป กันเดียวกันเดียวกันเดียว ดึงดึงดึงแต่ดึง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 แต่ดึงดึงดึงโอ้โอ้โอ้คนอยู่นี่ก็มีเหรอ ใครเนี่ยนอนอยู่เนี่ย อะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงนี่ค่ะพี่น้องเจ้าเสือสวยสวยป้าทองสี่พันไปนอนทางโน้นดูลูกนอนโชว์พุงสินอนโชว์พุงให้แม่ดูสิโอ้โอ้ลูกแม่ลูกแม่อะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงแต่ดึงดึงดึงเบิ่งพี่น้อง อันนั้นนั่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 น เจ้าทองสี่พันค่ะพี่น้องกินแล้วนอนโชว์พุงอะดึงดึงดึงอะดึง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 อะดึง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  กันเขียวจะไปไหนล่ะครับอนอัวอยู่เนี่ยนอนลงนอนลงอนอัวทำไมลูก ดื้อนี่ โอ้ลูกแม่ทำตาบ้องแบวเลย น่ารัก นี่ค่ะ กินแล้ว เจ้าหมีกับเจ้าทองดำกินหัวอาหาร เอา คุณแม่นอนแล้วค่ะพี่น้องคุณนะ นอนเหยียดแล้วคุณแม่น่าจะง่วงนอน น่าจะง่วงเดี๋ยวจะ คุณครูพันจะพาน้องนอนก่อน ง่วงแล้วค่ะถึงเวลานอนแล้วมาลุกมา นอนตักแม่ก็ได้มา นอนตักแม่ก็ได้ ไปนอนยัง มาทองสี่พันมานอนตักแม่ไหม นอนตักแม่ไหมลูก เมื่อตอนกลางวันครูพันเอาเมื่อตอนเลิกเรียนครูพันให้น้องออกไปวิ่งเล่นโอ้ยพี่น้องเลย ไปคุกขี้ดินอยู่โรงรถครู ไอ้ เกียกมนออกโลกมาค่ะพี่น้อง แต่ละโตนี่ สนุกสนานเลยใช่ไหมครับ สนุกสนานเลยใช่ไหมลูกได้ออกไปวิ่งเล่นวันนี้ แม่ให้ออกไปวิ่งเล่น เลิกเรียนค่ะพี่น้องปล่อยออกไปเนี่ยว้ายแลนว่าสัน มักคักดิ มักออกนอกบ้านเนี่ย แต่ว่ากลัวแมวชาวบ้านมากัดหรือว่าหมวกกลัวสุนัขกัดบ่กล้าปล่อย ครับแม่รู้แล้วลูกแม่รู้ว่าลูกรักแม่ อ่อนเชียวครับผมจะไปนอนใช่ไหมลูกจะให้แม่พานอนใช่ไหม ใช่ไหมลูกโอ้เดี๋ยวแม่พานอนนะลูกหนูเข้าห้องน้ำยังครับเข้าห้องน้ำห้องท่ายัง จะเข้าห้องน้ำยัง ครับ ไปไหนลูกไปไหนไปนอนเหรอ ครับ ร้องแอะแอะเลย ครับเดี๋ยวแม่พานอน เดี๋ยวแม่ไปปูที่นอนนุ่มๆให้นะลูกนะ นี่ค่ะพี่น้อง ไปกัดอะไรล่ะครับ ถ้าเขาพูดได้เขาคงจะสื่อสารได้ดีกว่านี้ ร้องแอะ แต่แม่รู้นะว่าหนูอยากให้แม่เอานอน เดี๋ยวคุณแม่จะไปปูรังให้นะลูกนะ เห็นไหมเนี่ยคุณแม่ทองเทาหลับปุ๋ยแล้ว ครับ ครับลูกครับลูก เดี๋ยวแม่เอานอนนะลูกนะ ทองสี่พันพี่น้อง อยู่ในตากคุมพันเลย หนูง่วงนอนแล้วครับ แม่แอละแนแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ยทีมชาติเหรอ3ตัวเนี่ยฮะ อันนี้เจ้า มีใครบ้างอยู่ตรงเนี้ยอ่ะ มีใครบ้างอยู่บันได3ขั้นเนี่ยมีเจ้าหมีทอง มีเจ้าหมีทอง มีเจ้าอะไรเนี่ยอตุกตุนอตุกตุนอตุกตุนโอ้พี่น้องเบิ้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 งเจ้ากวางทอง ป้าดสวยสวยงามมากเลยค่ะ กวางทอง ทองกราว ทองดำค่ะพี่น้องเลยค่ะงามงาม นอนอยู่บันไดบ้านพระครูค่ะ ตามสภาพเนาะค่ะพี่น้องเด้อเนี่ย น่าจะง่วงกันแล้ว กินหัวอาหารเสร็จ เดี๋ยวจะพาน้องไปนอน มาลูกมากินหัวอาหารมาจะเอ ดึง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 หนูไม่กินหัวอาหารเหรอ กินก่อนกินก่อนกินก่อน เดี๋ยวจะเก็บหัวอาหารแล้วนะกินเลยนะ กินเลยนะครับ อะติงติงติงตะดึงติงติงอะติงติงติงตะดึงติงติงใครดื้อสุดใครดื้อสุดอ่ะคุณแม่ปล่อยแล้วใครดื้อสุดวิ่งขึ้นไปบนต้นไม้ใครดื้อสุด อันเจ้าเสือนะพี่น้อง แล่นขึ้นไปทางต้นไม้ อ่ะคุมพันปล่อยยามมื้อเช้านะแล่นขึ้นไปทางต้นไม้แล้วลงบ่ได้ คุมพันหัวขวานว่าซั่น คือจังที่ห้องไห้แล้วมันนี่ ก็ต้องไปอุ้มลงมา ตัวเล็กอะเนี่ยตัวเสือทองเนี่ยค่ะพี่น้อง แล่นขึ้นต้นไม้แล้วลงบ่ได้ พี่น้องแมวเอ้ยท่าน ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะพวกอันนะโอ้โห กระโดดไกลเลยนะ พบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาน้องแมวไปนอนแล้วค่ะ หลับแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ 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 จ๊ะเอ๋ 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 baby จ๊ะเอ๋ baby ใครออกมา ใครออกมา พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปิ๊บ